สวัสดีครับ อันนี้จากฟาร์มหนูนาพากันรวยนะครับ จากสิงห์บุรีนะครับ เป็นจากสิงห์บุรีอำเภออินบุรีตำบลท่างามนะครับ หรือที่เรียกติดปากกันก็คือเขื่อนบางโฉมศรีนะครับณวันนี้นะครับก็คือเช้านี้เรามีการเตรียมกรงเพื่อจะจับหนูส่งลูกค้านะครับ วันนี้เราจะส่งอยู่ที่40 คู่ ก็วิธีการเตรียมของเราครับหน้านี้ก็คือเป็นหน้าแล้งนะเราก็เลยใช้หญ้าดีเปียซึ่งเราปลูกไว้เยอะนะครับ เราตัดยอดหญ้าดีเปียมาเพื่อใส่กรงนะครับ ก็คือลักษณะก็จะใส่แบบนี้เลยครับเราตัดยอดหญ้ามาแล้วเราใส่เพื่อลดการกระแทกการเจ็บการบาดเจ็บเวลาส่งลูกค้าในระยะทางที่เราส่งลูกค้าไปฟาร์มเขานะครับ วันนี้เป้าหมายของเราเนี่ยคือจะส่งที่กำแพงเพชรนะครับ เพราะเรามีคิวกำแพงเพชรถึง 3 เจ้า แต่วันนี้เราส่งเจ้าแรกนะฮะซึ่งก็จะมีหนูที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งเราจับผสมแล้ว ก็ข้อดีของเราคือเราผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ลูกค้าเลย คือความคุ้นเคยเขามี เพราะฉะนั้น หากท่านใดที่สนใจอยากเลี้ยงหนูนานะฮะก็ติดต่อมาที่เบอร์ของเราได้ 0871476545 นะครับ ของเราก็จะมีการแถมโปรโมชั่นนะฮะก็คือ สมมุติว่าท่านมาซื้อหนูเรา10คู่ แล้วท่านไม่มีหญ้าดีเปีย เราจะตัดกล้าเอาไปเพาะชำเองได้ เราจะให้ฟรีนะฮะในส่วนของหญ้าดีเปีย และเราก็จะบอกเคล็ดลับการวิธีการเลี้ยงหนูที่เลี้ยงแล้วโตเร็ว เลี้ยงแล้วไม่กัดลูก เลี้ยงแล้วเรามีตลาดขายยังไง หรือว่าจะเอากลับมาส่งในฟาร์มของเราเป็นลักษณะหนูเนื้อนะฮะคือของเรายังรับหนูเนื้ออยู่เรามียอดออเดอร์ที่พอจะส่งได้ก็เป็นเรื่องของหนูเนื้อนะฮะเพราะฉะนั้นจึงฝากกับทุกท่านนะครับ หากสนใจที่จะเลี้ยงหนู ก็หนูพุกแผงของสิงห์บุรีแท้ๆนะครับ สายพันธุ์สิงห์บุรีแท้ๆตั้งอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีตำบลท่างามนะครับฟาร์มผมหาไม่ยากนะครับ อยู่ตรงแยกตากฟ้านี่เองถนนติดกับถนนสายเอเชียห่างจากสายเอเชียประมาณ 200 เมตรสำหรับคลิปนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ